สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot เยียวยาจิตวิญญาณผ่านไพ่สู่การตื่นรู้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่สายจิตวิญญาณ เป็นพลังงานโดยรวม อาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไปนะคะ หากใครฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วไม่เข้าใจก็กดเลื่อนผ่านได้เลย ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทาง ทั้งการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ของการทำช่อง ใช้ไพ่เป็นสื่อเพื่อถ่ายทอดเส้นทางจิตวิญญาณ เป็นตะเกียงนำทางให้เพื่อนๆได้ทำงานภายใน จนเกิดปัญญารู้แจ้ง และมีชีวิตอยู่เหนือโชคชะตา ไปดูพลังงานของเพื่อนๆกันก่อนนะคะ ว่าเป็นใครกันบ้าง เช่นเคยนะคะ ยังไม่มีหัวข้อนะคะ ให้ไพ่เป็นหัวข้อให้นะคะ อำนาจ มีอำนาจ มีบารมี บรรเจิด <coughs> ตื่นรู้ ตื่นรู้คือรู้แจ้งเห็นจริง มองทุกสิ่งทุกอย่าง ตามสภาพความเป็นจริง มองด้วยปัญญาค่ะ กลมเกลียว มีความสามัคคีกลมเกลียว เป็นอันหนึ่งอันเดียว น่าจะเข้าถึงคำว่า วี วัน เน็ต แล้วด้วยอะค่ะ รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับทุกสรรพสิ่ง เพราะ เพราะถ้าช่วงเวลาที่ผ่านการตื่นรู้แล้วก็จะ จะเข้าถึง วี วัน เน็ต อะค่ะ ทุกสรรพสิ่งคือสิ่งเดียวกัน มาเดินทางมาจนถึง ถึง ถึงขั้นที่การเดินทางมาสู่ขั้น ขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีในตัว มีความคิดสร้างสรรค์ความคิดบรรเจิด ตื่นรู้ มองทุกๆสภาวะด้วยปัญญา และเข้าถึงทุกๆสรรพสิ่งแล้ว รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รู้สึกว่า รู้สึกถึง วี วัน เน็ต แล้วอะค่ะ เข้าถึง วี วัน เน็ต แล้ว มาถึงจุดสุดท้ายของการตื่นรู้แล้วนะคะ ถึงขั้นสุดก็ได้ เนาะ ไปดูไพ่ทาโร่กันนะคะ ทาโร่กัน ว่าไพ่ทาโร่อยาก <coughs> บอกอะไรเราจะมีเรื่องกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ มีข่าวสารหรือการมีการติดต่อสื่อสาร ข่าวสารสื่อสารจากทางไกลก็เป็นไปได้อะค่ะแปดเหรียญ แปดไม้แปดเหรียญ ใต้สำรับ ราชินีถือไม้ ราชาถือดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาริออต จะได้ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับพรสวรรค์หรือความรู้ความสามารถของตัวเอง ได้ทำอย่างกระทันหัน หรืออาจจะมี มีความชัดเจนนะคะ พร้อมรบพร้อมสู้พร้อมไขว้ ได้ทำเป็นกลุ่มเป็นทีม เด็กถือถ้วย <coughs> ประสบความสำเร็จเรื่องงานนะคะ พร้อมมากในการทำงานที่ตัวเองรักนะคะ The Devil ขออนุญาตปิด The Devil นะคะ ชำระล้าง เคลียร์อัตตาตัวตน ได้เบาบางลงมากนะคะ ก็จะเป็น เป็นงานที่ตัวเองได้ทำงานที่ตัวเองรัก เป็นกลุ่มเป็นทีม แล้วก็เป็นในเรื่องของการ การแก้ปม ขจัดปม พลังงานลบ ต่างๆก็เป็นไปได้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวราศีกรกฎ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Devil ชาวราศีราศีมังกรนะคะ ชาวราศีกรกฎและชาวราศีมังกร เก้าถ้วย ได้มีการทำงานกับภายใน กำจัดอัตตาตัวตน ที่ ที่มีอยู่ใต้จิตสำนึกที่มีอย่างล้นหลาม สามารถที่จะเคลียร์จะเคลียร์ชำระล้างให้เบาบางลงได้ จน จนมีความพอใจ พอใจกับตัวเองแล้วอะค่ะ มีของเก่าของเดิม The High Priestess มีพรสวรรค์ เป็นนักพยากรณ์ อัศวินถือเหรียญ นำของดีของเก่าของเดิมของตัวเองอะค่ะ ออกมาลงมือทำ ออกมาปฏิบัติ แล้วคุณก็จะได้ ได้รับทรัพย์ด้วยนะคะ ความรู้ความสามารถที่คุณมีนั่นแหละจะนำทรัพย์มาให้นะคะ เพราะว่าคุณตื่นรู้แล้ว ตื่นรู้แล้วมองว่าสิ่งที่จะที่จะทำให้ทรัพย์ ทรัพย์กลับเข้ามาก็เป็นเรื่องความรู้ความสามารถเฉพาะตัวพรสวรรค์เฉพาะตัวค่ะ แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าพรสวรรค์ของคุณคืออะไรนะคะ ตื่นรู้ทำงานภายใน เด่นเรื่องงานนะคะ นำความรู้ความสามารถหรือพรสวรรค์ที่ตัวเองมีนี่ออกมาถ่ายทอด มองว่าเป็นนักฮิลก็ได้หรือว่าเป็นครูครูบาอาจารย์ เป็นครูเป็นโค้ชเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีของเก่าของเดิมที่มาที่ติดตัวมาค่ะ เพราะว่ากว่าจะผ่าน ผ่าน The Devil มาได้ ผ่าน ผ่านการกำจัดอัตตาตัวตน ชำระล้าง แล้วก็อยู่กับพลังงานแบบนี้มาจนมีความพอใจได้แล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่พลังงานไม่ธรรมดานะคะ เก่งมากๆนะ ไปดูไพ่จักระกันนะคะ หัวข้อเราคืออะไรอ่ะ ตื่นรู้แล้วใช่ไหมคะ จักระห้าใบนะคะ The Empress เมื่อผ่านกระบวนการตื่นรู้แล้ว คุณก็จะก้าวเข้าสู่ รักไร้เงื่อนไขอะค่ะ จักระสีเขียวเนาะ จักระที่สี่ เต็มแล้วนะคะ มีแต่พลังแห่งความรักความเมตตาความปรารถนาดีเป็นผู้ให้ รักไร้เงื่อนไข คำว่ารักไร้เงื่อนไขคือรักแล้วปล่อยอะค่ะ รักแล้ว ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน นะคะ จะได้เจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ ทวินเฟลม คู่ทวินเฟลม เป็น เป็นการนำ จากครูภายในหรือจักรวาลนำมา เพราะว่าพลังงานเราเต็มแล้ว เอาเข้าจริงๆ คือถ้าตื่นรู้แล้ว แล้วมี The High Priestess กับ แปดเหรียญนี่คือกฎแรงดึงดูดใช้ได้ผลแล้วนะคะ คุณส่งพลังงานออกไปยังไง สิ่งที่สะท้อนกลับก็จะออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ คุณมี คุณมีคำว่า รักไร้เงื่อนไขส่งออกไปแล้วคุณก็จะได้รับคนรักที่ไร้เงื่อนไขกลับมาเช่นเดียวกันนะคะ คนรักที่มาพร้อมทรัพย์นะคะ ทรัพย์ก็จะมาด้วย มาจากคู่นะคะ ทรัพย์มาจากจากคู่เรานั่นแหละ เนี่ยค่ะ เป็นการวนกลับ เห็นไหมคะ คู่แท้ในอดีตชาติ คู่จิตวิญญาณ คู่ทวินเฟลม เป็นการวนกลับ ทำไมมาแต่เรื่องคู่คะเนี่ย คู่ในอดีตชาติ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่ทวินเฟลม มาพร้อมทรัพย์ นำทรัพย์มาให้เราด้วยนะคะ หุย ดีจังอ่ะ มีแต่จักระที่เจ็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ ดึงดูดมาทั้งนั้นเลย พลังงานคุณเสถียรมากเลยค่ะ ดึง ดึงดูดได้ทุกอย่างแล้วนะคะเนี่ย แน่นอนเลยค่ะ คู่มาพร้อมทรัพย์เลย ราชาถือไม้ คู่ภารกิจนะคะ ทวินเฟลม ซับมาพร้อมคู่ เป็นการวนกลับของของเก่าของเดิมในอดีตชาติ The High Priestess สุดยอดเลยดู เข้าสู่ราชินีถือเหรียญ พูดเก่งพูดเป็นนะคะ จักระที่ จักระคอค่ะ ตาที่สามเปิดแล้วอะค่ะ ตาที่สามเปิดแล้ว โห พลังงานดีมากๆ ว้าวมากๆเลยค่ะเนี่ย คือกฎแรงดึงดูดใช้ได้เสถียรแล้วนะคะ งดงามมากเลยพลังงานวันนี้ หัวข้อคืออะไรดีคะ ตื่นรู้ สิ่งดีๆกำลังกลับคืนมา ตื่นรู้แล้ว สิ่งดีๆกำลังจะกลับคืนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์หรือของเก่าของเดิมที่มีมา ตั้งแต่อดีตชาติ ของเก่าของเดิม The High Priestess พรสวรรค์ ตื่นรู้แล้ว สิ่งดีๆกำลังจะวนกลับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สิ่งดีๆกำลังจะวนกลับ ไม่ว่าจะเป็นของเก่าของเดิม ความรู้เก่า ความรู้เดิม ความรู้ความสามารถเดิม วนกลับ คู่รัก ทรัพย์ วางใจและวางใจในจักรวาล วางใจในกฎของแรงดึงดูดนะคะ กลับมาแน่นอน คุณตื่นรู้แล้วสิ่งดีๆกำลังวนกลับนะคะ หัวข้อในวันนี้เนาะก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ